สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกท่านครับ มาอยู่กันในช่องอาร์ตนิเคอิครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาประจำวันพุธที่ 3 พฤศจิกายนครับ คิดก่อนเรื่องหน้า 1 วันนะครับผม ลาวพัฒนา หลังจากรอบนู้นเจาะ 0550 รอบที่ผ่านมา เลขวินมาครับ 5115 นะครับ แสดงว่าเริ่มจะเดินเลขน้อยถึงปานกลางครับเลขผมว่าน่าจะเดินนะและน่าจะเดินแล้วนะครับ ก็มาลุ้นกันต่อวันนี้แล้วกันครับ แต่มีอะไรอย่างหนึ่งครับให้ฉุกคิดด้วยกันนะครับ หลังจากลาวพัฒนาปกติอ่ะถ้า 10 แต้มอ่ะมันจะตามศูนย์แต่หลังๆมาไม่เคยมาเลย <laughs> ไม่เคยมา แต่วันนี้มันจะย้อนศูนย์หรือเปล่าครับเนาะอาจจะเป็นไปได้แต่ผมรันให้ดูก่อนครับ รอบนู้น05ใช่ไหมคิดอย่างแบบมองแบบเบื้องต้นนะ05รอบที่ผ่านมา51ใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นต่อไปอาจจะเป็น52ก็ได้นะครับนะอาจจะเป็น52ก็ได้นะคิดเบื้องต้นง่ายๆครับเนาะติดไป52ติดไปนะครับ ติดไปชอบแล้วกันถ้าไม่ชอบไม่ต้องตามนะครับเนาะลืมฝากสบายดีฝากทักทายบ้านพี่เมืองน้องสปป.ลาวครับสบายดีครับ พูดมาจะครึ่งคลิปแล้วเพิ่งสวัสดี <laughs> โอเคครับลาวพัฒนารอบนี้6996เนี่ย6996เด่นสุด6รอง9ครับ เอาเลขกลุ่มไปก่อนครับเลขกลุ่มไปวินต่อนะครับ1 4 1 4 6 8 9ครับ1 4 6 8 9นะครับ กันกระดกไว้เพื่อหมดแล้ว <laughs> วิ่งรูด6นะครับ ถ้าไม่ชอบ6เล่น9ผมว่า6996น่าจะมาครับนะครับ <laughs> 16ครับ46ครับ86ครับ96ครับ แล้วก็1991ครับ ชุดวินผมตัดให้เหลือแค่5หางนะครับ แต่ถ้าคุณจะวิน10หางคุณก็เอาไปนะครับสำหรับมีคนชอบเล่นวินมีครับ คนชอบเล่นรูด คนชอบเล่นเจาะ คนชอบเล่นวิ่งมี เล่นสไตล์ใครสไตล์มันนะครับ สไตล์ใครสไตล์มัน100 มัด 9ครับนะ100 มัด 9เน้นอะไรครับ9669ครับ <laughs> มันชนกันที่9669นะมักหลายครับมักหลายเนาะครับประมาณนี้ครับสำหรับหวยลาวพัฒนาครับ ก็ยังไงก็ฝากไว้ในใจเธอครับ ก็ FC ทางไทยและทางสปป.ลาวมีอะไรคอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับ ผมไม่กัดนะครับผมไม่กัดนะครับ ผมหน้าตาดีด้วยใจดีด้วยนะครับใจดีเป็นครั้งคราวนะครับ <laughs> ครับ สวัสดีครับผมรวยๆทุกท่านครับ